สูงๆ ลงช้าๆ ตกไปได้หลายๆ ไปที่งาน ว.วัชรินทร์ จงส่งสาม ไป
ว.วัชรินทร์นะครับ
ไปลูก ลากไป ลากไป
โอ้ ได้ลุ้นเลยนะครับ เมฆบัง
โอ้ย ทอดมาทอดลูกเขียวพุ่น ถ้ามาก็มาเริ่มโยกแล้วนะครับ โอ้ย ช้าไปบ่น้อ ครับ ช้าไปบ่นะครับ ครับ ตกลงมาเลยนะครับ ทหารก็ถือว่าขวางได้ครับ แต่องศาลงมาหลายเด้อ ในป่าน้ำเงินสลับกับป่าขาว ไปลมลงก้ม ไปดีๆ ก้มลงมาเลยครับ หางก็ว่างได้ ขวางได้ ระดับพอหรือไม่ ควันมาบางๆ ในป่าขาว
ว.วัชรินทร์นะครับ บั้งนี้
185
185 ผ่านไป
แห่งน้ำออกเพื่อนดังใจบ่ดีนะครับ ออกมาแล้วมาใส่ก้อนละ ท้องเป็นน้ำเงินว่าครับ
ออกมาไต่ก้อนหนา
ครับแล้วครับ ระหว่างสองต้นฟ้าสองต้นมันมีปลายฟ้าสูงครับ แล้วมันก็จะมาของแก้ตอนนี้กำลังได้ ครับ209จุดตรงกับระหว่างครับระดับไม่พอครับเชิญรับประทาน
เชิญรับประทานนะครับ ตึง
230
230